สวัสดีครับ พบกับผมในโมดูลที่ ห้า ครับ ของวิธีการโปรโมทสินค้านะครับผม ก็ก่อนอื่นนะครับ โมดูลที่ สอง สาม สี่ นะครับ ถ้าท่านยังไม่เข้าใจนะครับ ผมแนะนำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ หรือว่าให้โทรสอบถามทาง support ได้นะครับผม ก็ในโมดูลที่ ห้า นะครับ ผมจะพูดถึงวิธีการโปรโมทสินค้านะครับ ก่อนอื่นนะครับ ท่านต้องหาสินค้าที่จะโปรโมทก่อนนะครับ ในที่นี้ผมต้องการจะโปรโมทเครื่องเสียงนะครับ เครื่องเสียงของผมเอ่อเครื่องเสียงของผมคืออันนี้นะครับ ก็คือ Class D American Sound นะครับผม ก็อันนี้จะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ บังเอิญผมไปเอาของคนอื่นมานะครับผมก็ผมจะโปรโมทให้ท่านดู ผมเปิดขั้นแรกนะครับ เปิดลิงก์สินค้าของท่านนะครับ ขั้นที่สองนะครับ ให้ท่านไปที่ bitly dot com นะครับ หรือว่าอันนี้นะครับ b i t l y dot com นะครับ b i t b i t l y dot com นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ท่านก๊อปลิงก์อันนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ มาใส่ไว้ที่ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วให้ท่านกด Short Test ตรงนี้นะครับ Short สิบ ตรงนี้นะครับ กดไปแล้วนะครับผม ท่านจะขึ้นมานะครับ อันนี้จะเป็น Short URL นะครับผม ให้กด Copy ตรงนี้นะครับ ท่านจะสังเกตนะครับ เห็นว่าตรงนี้ท่านได้กด Copy แล้วนะครับ กด Copy แล้วนะครับ ท่านเปิด Notepad ขึ้นมาหนึ่งอันนะครับ กด Ctrl V ได้เลยครับ ท่านจะเห็นนะครับ Bitly นะครับ มันจะตามด้วยโค้ดนะครับ ถ้าท่านเอาโค้ดนี้ไปเปิดนะครับ มันจะลิงก์กลับไปที่สินค้าที่ท่านต้องการจะโปรโมทนะครับ ทำไมผมต้องทำ Short URL นะครับ อย่างแรกเลยคือผมสามารถจะวัดผมสามารถจะวัดได้นะครับว่าลิงก์เนี้ยนะครับ มีคนคลิกกี่คนแล้วนะครับ โดยการที่ผมใส่คำคำว่าบวกด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้บวกนะครับ ให้กดชิปนะครับ เราให้กดตรงเครื่องหมายเท่ากับนะครับ หรือว่าชอช้างนะครับ บวกนะครับ ท่านจะดูนะครับว่าตอนนี้นะครับ มีคนเปิดลิงก์นี้กี่คนแล้วนะครับผม ตอนนี้นะครับ มีคนคลิกที่ลิงก์นี้หนึ่งคนนะครับ เวลาตีสามนะครับผม ก็เป็นเวลาที่ผมกำลังอัดอยู่นะครับผม หลังจากนั้นนะครับ ให้ท่านนะครับทำชุด Short URL เพื่อวัดจำนวนคลิกนะครับ สี่นะครับ เตรียมเนื้อหาที่ต้องการจะโพสต์ในกลุ่มนะครับ อันนี้ก็คือเนื้อหาของผมนะครับ เครื่องเสียง เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนนิดนึงนะครับ คลาส นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกันนะครับ โปรโมชั่นอะไรก็ว่าไปนะครับ โทรหาเท่านี้นะครับ ด้านบนให้ใส่ลิงก์ลงใส่ลิงก์ลงไปด้วยนะครับ ถ้าใส่ถ้าท่านไม่ใส่ลิงก์ลงไปนะครับ มันจะไม่ลิงก์กลับมาที่สินค้าที่ท่านต้องการจะโปรโมทในตรงนี้นะครับผม อย่าลืมครับ ให้ลบเครื่องหมายบวกออกนะครับ ถ้าตรงนี้เป็นเครื่องหมายบวกอยู่ด้านหลังนะครับ ท่านจะเป็นประวัติสถิตินะครับ จะลิงก์มาผิดนะครับ ต้องให้ลบบวกด้านหลังออกนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ท่าน copy เนื้อหาทั้งหมดนะครับ แล้วก็เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ให้ใส่ username นะครับผม ให้ท่านใส่ username ใส่ password นะครับ แล้วก็ text to post นะครับ ให้กด control V ได้เลยนะครับ แล้วก็ wait between post หมายความว่าต้องการจะรอกี่วินาทีหรือกี่นาทีที่จะโพสต์กรุ๊ปถัดไปนะครับผม ผมก็แนะนำให้เปลี่ยนเป็น ห้า นาทีนะครับ ส่วน link in inside text นะครับ ให้ถ้าท่านมีลิงก์นะครับอยู่ใน text หมายความว่ายังไง หมายความว่าตอนนี้นะครับผมมีลิงก์อยู่ด้านบนนะครับ ถ้าท่านมีลิงก์อยู่ด้านบนนะครับ ให้ติ๊กคำว่า yes นะครับ แต่ถ้าไม่มีนะครับ ให้ติ๊กคำว่า no นะครับ แต่ผมมีลิงก์อยู่ในในใน text ของผมนะครับ ก็คือลิงก์ที่ผมต้องการจะโปรโมทสินค้าก็คือลิงก์อันนี้นะครับผม ผมก็จะมีคำว่า yes อยู่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ให้ท่านคลิกมาที่ select file เอ่อ select a select a group file นะครับ กดไปที่ choose file นะครับ เลือกแคมเปญนะครับ แคมเปญของผมคือเอ่อเครื่องเสียงนะครับ ดู ไอ ดี ให้ถูกด้วยนะครับ ผมใช้ล็อกอินคือ sportman แปดเก้าศูนย์หนึ่ง นะครับ อันนี้จะต้องเป็น sportman แปดเก้าศูนย์หนึ่ง เหมือนกันนะครับ ไม่งั้นกรุ๊ปมันจะไม่ตรงกันนะครับผม อันนี้จะตามด้วยอีเมล แล้วก็จะตามด้วยเครื่องเสียงนะครับ ตามที่นี่นะครับ เช่น เลือกกลุ่มแคมเปญอีเมลตามด้วย keyword นะครับ เช่น sportman แปดเก้าศูนย์หนึ่ง keyword นะครับ แล้วอย่าลืมนะครับ ท่านต้องทำการเช็คกรุ๊ปก่อนนะครับ ไม่งั้นโพสต์ไม่ได้นะครับ อย่าลืมนะครับ ต้องทำการเช็คกรุ๊ปก่อนนะครับ ส่วนไฟล์นะครับ ไฟล์แคมเปญจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็น Windows เจ็ด และ แปด นะครับ ก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็น Windows เอ็กซ์ พี หรือว่าเป็น Windows Me ก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ก็ผมก็จะเลือกแคมเปญ keyword เครื่องเสียงนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ถ้าท่านมีรูปนะครับ ก็สามารถจะใส่รูปได้นะครับ แต่ผมจะไม่ใส่รูปภาพนะครับ เพราะว่าลิงก์ของผมนั้นผมต้องการจะลิงก์แล้วก็ track คือผมต้องการจะดูนะครับว่ามีคนคลิกมาที่ลิงก์ของผมลิงก์เนี่ยกี่คนนะครับ แล้วก็มีคนโทรมากี่คนนะครับ ผมก็จะใส่เบอร์ไว้เลยนะครับ ท่านอย่าไปเขียนยาวครับ ผมแนะนำให้เขียนสั้นๆ ง่ายๆ อ่านเข้า เข้าใจนะครับ ก็หลังจากใส่ username password text to post นะครับ มีลิงก์อยู่ใน text หรือเปล่า ถ้ามีก็ใส่ yes ถ้าไม่มีก็ใส่ no นะครับ ตอนนี้ผมมีนะครับ เปลี่ยนตรงนี้เป็น ห้า นะครับ ยิ่งหน่วง ยิ่งหน่วงมากยิ่งดีนะครับ แต่ถ้าถ้าไม่หน่วงเนี่ย โดนแบนเร็วขึ้นนะครับ ใส่เป็น ห้า แล้วก็เลือกแคมเปญนะครับ แคมเปญเครื่องเสียงแค่นั้นเองนะครับ แล้วให้ท่านกด run ได้เลยครับผม แล้วก็ให้ท่านรอไปเรื่อยๆนะครับ จนตรงนี้นะครับ เขียนว่า job done นะครับ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในการใช้โปรแกรมนะครับ พบกับผมใหม่ใน โมดูลที่ หก และ เจ็ด นะครับผม ขอบคุณครับ